สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เฮานะครับ วันนี้นะครับเป็น อี พี สี่ นะครับมูเฮานะครับ วันนี้ผมกราบขออนุญาตพาคุณแม่นะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรท่านพระแม่กวนอิมนะครับที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับในช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์นี้นะครับที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับพอดี ขออนุญาตพาคุณแม่นะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรพระแม่กวนอิมนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะที่มูลนิธินะครับโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับในช่วงค่ำคืนนะครับก็สามารถที่จะจอดรถที่ด้าน ด้านในได้นะครับ แล้วก็มากราบขอพรนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะฮะว่าเดินทางมานะฮะที่จุดแรกนะครับก็มาจุด จุดธูปนะฮะจุดธูปก่อนนะครับจุดธูปนะฮะเสร็จแล้วเราก็เดินทางมากราบขอพร นะฮะท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ นะครับ ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ ขอให้ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินได้โปรดช่วยคุ้มครองผมคุณพ่อคุณแม่นะครับและเครือญาตินะครับกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับก็จุดธูป ไหว้ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินก็ห้าดอกนะครับนะครับที่กระถางจะมีบอกไปนะครับจุดธูปไหว้ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินก่อนนะครับห้าดอกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็นะฮะเราก็ จะเดินทางมากราบขอพรท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ก่อนนะฮะแล้วก็มากราบขอพรท่านพระแม่กวนอิมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มา จุด ธูปนะครับหรือว่า ถวายเทียนแดงได้นะครับนะครับก็จะมีที่ปักเทียนนะครับแล้วก็ที่ปักธูปนะครับแล้วก็จะมีกระถางไหว้มึงสิงกง มึงสิงมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทางศาลก็ แป๊ะกงแป๊ะมานะครับก็จุดเจ็ดดอกนะครับแล้วก็มึงสิงกงมึงสิงมาอีกอย่างละดอกก็เป็นเก้าดอกนะครับก็มาไหว้อ่า หก หกเด็กแป๊ะกงแป๊ะมานะครับ เอีย อ้วงเสียงซือนะครับไทยซ้วยเอียนะครับหัวท้อเสียงซือนะครับชัยสิงเอียนะครับนะครับก็ จุดธูปเจ็ดดอกปักที่กระถางกลางนะครับแล้วก็มึงสิงกงมึงสิงมาด้านซ้ายด้านขวาอีกอ่าที่ละดอกนะครับเป็นเก้าดอกนะครับณจุดจุดนี้นะครับ นะครับก็มาจุดธูป ที่ตรงนี้นะครับนะฮะจุดธูปเสร็จแล้วก็ ถวายเทียนแดงนะครับเสร็จแล้วเราก็ มากราบขอพรนะครับก็ขอให้ ฮกเต็กแปะกงแปะมานะครับ เอียอ้วงเสียงซือนะครับ ไทยซ้วยเอียนะครับ หัวท้อเสียงซือนะครับชัยสิงเอียคงนะครับปอหอคุ้มครองขอให้ผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตร และเครือญาติต่างๆ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับ ก็มากราบขอพร นะฮะผูกโจ้นะครับ แล้วก็จะร่วมทำบุญได้นะครับ ที่มูลนิธินะครับ แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ บางทีผมก็จะมาร่วมบริจาคเงินนะครับ ก็เราเคย ร่วมบริจาคนะครับ เราก็จะมีประวัติอยู่นะครับ เราก็มา มาอันนี้นะฮะก็ลงชื่อได้จ่ายบัตรเครดิตได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจุดธูปนะฮะ ที่จุดที่สองจริงๆก็ไหว้ ที่ทีกงก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาไหว้พระแม่กวนอิมจุดที่สองนะครับ แล้วก็มาสามดอกนะครับ แล้วก็มาไหว้ ฮกเต็กแป๊ะกงแป๊ะมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นจุดที่สามก็ได้นะครับ แต่ของผมส่วนใหญ่แล้ว เวลาผมมาผมจะไหว้ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาไหว้ แป๊ะกงแป๊ะมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมากราบขอพร อันนี้นะครับ ท่านพระแม่กวนอิมนะครับ จุดธูปนะครับ ก็สามดอกก็ได้แต่ของผมกับคุณแม่จะจุดคนละสิบหกดอกนะครับ มาขอให้ท่านพระแม่กวนอิมนะครับปอห่อคุ้มครอง ขอให้ผมคุณพ่อคุณแม่ และกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท่านจะถวายเทียน แดงก็ได้นะครับ ก็มีที่จุด ขาตั้งเทียนแดงตะกี้ด้านนี้ก็มีนะครับขาตั้งเทียนแดงนะครับ ก็มาไหว้ ผูกโจ้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็จุดธูปได้นะครับ จุดเทียนได้นะครับ มากราบขอพรนะฮะก็จุดธูปสามดอกนะครับ มากราบขอพรท่าน พระแม่กวนอิมนะครับ ที่ โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับ ก็กราบขอให้ พระแม่กวนอิมนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับ ที่ โรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้านะครับ ช่วยประหอคุ้มครองขอให้ผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะพาคุณแม่นะครับ ร่วมเดินทางมากราบขอพรนาเนียนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาล พระแม่กวนอิมนะครับที่ โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิแห่งนี้นะครับ ก็เดินทางมาส่วนใหญ่จะชอบมาตอนช่วงเย็นๆนะครับ แต่ว่าต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่ มูลนิธิปิดกี่โมงนะครับ เพราะบางทีอาจจะแต่ส่วนใหญ่ผมมาก็ประมาณ หนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ยังพอได้นะครับ แล้วก็มาจุดธูปนะครับ จุดเทียนนะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้เตรียมเทียนมาก็จุดธูปแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ก่อนกลับอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เพื่อ ขอสิริมงคลนะครับ เติมขอให้โชติช่วงชัชวาลนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็เติมน้ำมันตะเกียงช่วยปัดเป่านะครับ เติมแสงไฟให้กับเราได้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเดินทางนะฮะก็ ด้านด้านนี้นะครับ เราก็ จะเดินให้ให้คุณแม่นั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะให้คุณแม่นั่งพักนะครับ นะฮะ เราก็จะเดินทางเข้ามาที่ด้านในนะครับด้านหน้า นะครับมากราบขอพร ท่านพระแม่กวนอิมนะครับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะครับหรือพระแม่กวนอิมนะครับแล้วก็จะมีท่าน พระแม่กวนอิมนะครับด้านขวามือก็จะมีท่าน กิมทงนะครับกิมทง เหงกนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ช่วยท่านพระแม่กวนอิมนะครับลูกศิษย์ท่านพระแม่กวนอิมนะครับ นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับก็มากราบขอพรนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ กราบขอบารมีอันเนียเนี้ยหุกโจ้นะครับท่านพระ อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะครับพระแม่กวนอิมนะครับได้โปรดช่วยปอหอคุ้มครองนะครับเกียร์ซุงตัวโซยเพ่งอังหะเสียพวกใช้ตัวถังนะครับคิงเกียร์คิงเกียร์นะครับก็ขอให้ ขอบารมีพระแม่กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ช่วยปอหอคุ้มครองผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรและเครือญาติต่างๆนะครับขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ผมขอกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกับเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆท่านร่วมเดินทางมากราบขอพรท่านเฮียนะครับก็เป็นมูเฮานะครับเป็น อี พี ที่สี่นะครับที่ขออนุญาตไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับมากราบขอพรท่านพระแม่กวนอิมนะครับที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับถ้ามาช่วงเช้าหน่อยนะครับก็มาร่วมทำบุญได้นะครับเพราะว่ามูลนิธินะครับก็จะมี บริจาคยานะครับยาจีนนะครับเรารู้สึกไม่สบายก็มาขอรับบริจาคยาได้ที่มูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้ด้วยนะครับก็ กราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรนันเนียนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะที่ ศาลนะครับที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับ นะครับวันนี้ผมขอกราบขออนุญาตขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ